เอาละนก เดี๋ยวมาดูกันนะ picsArt พอดีเมื่อกี้เราเข้าเช็คแล้ว มันสามารถตัดรูปได้อยู่เหมือนกันเนาะเออแสดงมันอัปเดตโปรแกรมใหม่อ่าโอเคไปดูเลย picsArt ก็คือนี่ตัว P นะวันนี้นะคะเข้าไปเลย picsArt พอไปที่ picsArt เสร็จปุ๊บ มันก็จะมาลักษณะอย่างนี้ก่อน หน้าจอเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ <coughs> พอหน้าจอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็มากดตรงเครื่องหมายบวก เลือกรูปที่เราจะออกจะใช้อ่าสมมติอันนี้กากบาทออกไปก่อนอ่าสมมติเราจะใช้รูปของปกป้องนะแล้วเราจะตัดรูปปกป้องเราก็เลื่อนตรงเครื่องมือข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเครื่องมือต่างๆพวกนี้ก็คือลองลองจิ้มดูแต่งรูปใส่สติกเกอร์อะไรเงี้ยทีนี้เราจะตัดรูปคนเนาะโดยใช้ picsArt เราก็มาตรงคำว่าตัดออกเป็นรูปกรรไกรเห็นไหมคะก็กดแบบนี้ แล้วเราก็กดเลือกตรงที่เป็นรูปตุ๊กตาคน มันก็จะบอกถามว่าจะให้ตัดแบบไหนตัดบุคคลทั้งตัวเลยไหมตัดใบหน้าตัดเสื้อผ้าตัดท้องตัดหัวตัดอะไรเงี้ยอ่ะตัดบุคคลไปเลย แดงๆแบบเนี้ยคือตัดแล้ว <coughs> นะคะตัดแล้วทีนี้เรามากดบันทึกไว้ฟึมอ่าบันทึกเรียบร้อยแล้วอันนี้คือบันทึกแล้วนะนะคะแล้วก็เออตัดออกไปแล้วนะเป็นรูปคนเรียบร้อยแล้วอ่ะเซฟลงเครื่อง <coughs> บันทึกแกลเลอรี่ภาพถ่ายของคุณเรียบร้อยแล้วอ่าโอเคเสร็จแล้วทีนี้อ่าสมมติอ่าไม่บันทึกเนาะอ่าบันทึกไปเครื่องแล้วเห็นไหมมันจะมาอยู่ที่แกลเลอรี่แล้วเสร็จแล้วทีนี้เราถ้าเราจะแต่งนะเราจะแต่งภาพโดย picsArt เราก็เข้ามาที่เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะคะเราก็มาเลือก Background Template เนี่ยเลื่อนลงมาดูเราจะเอาแบบไหนเอาแบบถ้าเป็นฉากหลังที่มันมีรูปมงกุฎแบบนี้แสดงว่าคือต้องเสียตังค์ไม่ใช่ฟรีนะก็ใช้ไม่ได้นะคะเราก็มาลองดูว่าเราจะเอาแบบไหนอ่ะสมมุติว่าเราจะเอา background สีสีปกติแล้วกันสีพื้นเนาะอ่าสีพื้นตรงนี้นะอ่าสมมติเอา background สีสีเขียวแล้วกันเนาะ <coughs> อ่าสีเขียวก็กดเลือกเข้ามาพอเลือกเข้ามาปุ๊บเราจะ add เอารูปอะที่เราตัดไว้เมื่อกี้ค่ะก็มาตรงคำว่าเครื่องมือข้างล่างเนี่ยเลื่อนเลื่อนดูก็จะเห็นคำว่าเพิ่มภาพเห็นไหมอ่านี่เป็นรูปที่เราตัดเมื่อกี้กันแล้วก็จิ้มเลือกแล้วก็เพิ่มนี่ค่ะขยายให้ใหญ่ขึ้นอืมสมมตินะอ่าแบบนี้โอเคนะแล้วเราก็ถ้าจะเพิ่มตัวหนังสือเห็นตัวคำว่าข้อความไหมคะก็พิมพ์คำว่าข้อความเข้าไปอ่าสมมติจะพิมพ์ว่าอ่าวันนี้อากาศดีจังอ่ะดีจังอ่าจัดชาไข่มุก อร่อยอร่อยอ่ะสมมตินะ <coughs> แบบนี้นะคะอ่านี่ค่ะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือได้นะจะให้ใหญ่เราก็มาจับตรงเครื่องหมายที่เป็นลูกศร แบบนี้มุมนะคะ จับยืดออกนะคะ แบบนี้ได้เลย นี่ได้เลยนะคะอ่ามันใหญ่ไป เอาให้มันเล็กเล็กลงก็ยืดก็ก็ก็เข้าไปอ่าโอเค สมมติแค่นี้ <coughs> เราจะเปลี่ยนฟอนต์ก็มาดูเครื่องหมายข้างล่างเนี่ยค่ะที่เป็นรูปตัวหนังสือเห็นไหมคะ จิ้มเลยอยากจะเปลี่ยน เอาแบบไหนดี เอาแบบนี้ แบบไหนเอาแบบนี้ หรือจะเอาตัวแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเลือกได้ เอาฟอนต์นี้แล้วกันเนาะใส่ลายเส้นรอบๆตัวหนังสือหน่อยนะคะ เห็นไหมลายเส้นที่วาดนะคะข้างล่างเราก็จิ้มตรงนี้นะ เราจะเอาลายเส้นให้เป็นสีอะไรดี สีแดงเหมือนเสื้อเขาไหมอ่าสีแดงเอาขอบใหญ่ขอบเล็ก เราก็เลื่อนแบบนี้ได้เลยนะคะ เลื่อนแบบนี้ได้เลยอ่าเนี่ยนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ นี่คือการเติมตัวหนังสือนะคะ เราจะเพิ่มอะไรอีกอะคำบรรยาย เราเข้ามาดูซิคำบรรยายมีอะไรบ้างอ่าจะเอาเป็นแบบนี้นะคะ เปลี่ยนแบบนี้อ่าถ้าไม่เอาก็กากบาทออก หรือจะเพิ่มเป็นสติกเกอร์ มาดูซิมีสติกเกอร์อะไรนะคะ เราก็เลือก ลองดูที่ถ้ามันมีตัวสัญลักษณ์อะค่ะ เป็นรูปรูปเอ่อมงกุฎนะอันนั้นคือต้องต้องต้องจ่ายเงินนะคะ มันไม่ปล่อยให้เราใช้ฟรีนะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้คือใช้ได้เลยอ่ะโอเค แบบนี้นะคะขยายให้ใหญ่นะตัวตัวอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมุติว่านี่เรียบร้อยเสร็จแล้วนะ ชอบแล้ว เราก็กดเครื่องหมายบันทึกค่ะ ข้างบนที่เป็นลูกศรชี้ลงนะคะ กดเลยบันทึกนะคะเห็นไหมบันทึกลงแกลเลอรี่ภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นว่าเสร็จสิ้นนะเสร็จสิ้นเลยนะ เราก็ออกไป ไปดูซิว่าในแกลเลอรี่เราอะค่ะ มีรูปที่เราทำเมื่อกี้หรือเปล่านะคะ นี่ไงมาแล้วนะคะ รูปไหมโอเคนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะคะ โอเคค่ะ นี่สำหรับโปรแกรม picsArt เท่านี้นะคะ โอเคค่ะ